สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนี่บ่าย หน่อยๆอากาศร้อนนะครับผม นี่พาเด็กๆเล่นน้ำกันอีก นะ ส่วนหมูอ้วนนะครับลุงเดียเอาเข้าไป ส่งที่บ้านแล้วนะครับ ไม่ได้อัดคลิปนะครับพอดีรีบครับ ไอ้ที่ดูไปอยู่กับพี่นีโอแล้ว เหลือแต่เด็กดื้อนี่แหละ ไปเล่นน้ำเอา ดูมันมึนนะครับนี่นะ จอบกับน้ำ ไม่ใช่มันกลัว ดีดีนั่นวิ่งนี่ เอา กัดน้ำเอากัดเร็วเอางับไม่ได้เร็ว เอางับ เอางับเร็ว เอางับ งับน้ำนี่งับนี่ <laughs> เอางับน้ำเร็วเอางับงับก่อนเลยงับน้ำก่อนเลย งับน้ำก่อนเลย งับน้ำก่อน ไม่เอาไม่ดีดีดีเลยพี่ดีดีด้วย เร็ว ไป เอา อาบดีดีด้วย เอาเร็วอาบดีดีด้วย เอาเร็ว เอา เอา เอาเอางับ เอางับ เอางับ งับเร็วงับ เอางับไม่ขาดเอางับไม่ได้เอา งับ งับ เอางับ เอา <laughs> เอางับน้ำเร็วงับเร็ว งับ <laughs> เอางับเอางับงับเอาไหนงับไม่ได้เอา งับเร็ว เอาเร็วงับไม่ได้เร็ว เร็วงับ เอางับ <laughs> เอางับ เอา เอาดีๆด้วยเอาร้อนเอาเอาเอาดีๆด้วย เอาดีๆด้วยดีๆอยากเล่นด้วย เอา อาบน้ำเอา เอา เอา คือลุงเดียเอาใส่ทั้งแล้วนะครับผมเนาะ ก็ไม่ลงนะครับ ก็ไม่ชอบครับผม แต่ถ้ายังไปเจอบ่อได้แบบนี้นะครับในเป็นบ่อน้ำบ่อได้คือเขาลงเล่นครับแต่ถ้าไว้ในทั้งนะครับก็ไม่ลงนะครับเรามีทั้งปูนทั้ง ไฟเบอร์นะครับอันใหญ่อยู่แต่เขาไม่ลงเล่นนะครับเอามาใช้ให้แล้วครับเกกาก็เลยเอาไปเก็บนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็ชอบครับ หรือไม่ก็ไปเจอบ่อน้ำเป็นซ่าน้ำนะเขาจะลงเล่น นะครับผม ไก่ NFC คอมเมนต์แนะนำมาหลายคนนะครับ เอาน้องงับเอาเร็ว เอางับเร็ว งับสินี่งับสิ นี่ เอา งับเอาเร็ว งับเอางับ เอางับอีก เอางับเอางับไม่ได้เอางับ เอางับ ดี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 เบาเบา เบาเบา ไม่เอาน้องด้วยเอา เอาขอดีดีขอ เอา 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 คลายร้อนเอาเอา เอา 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 เอาพอยังเอาน้อง เอาเร็วเอาไปงับ เอางับ เอาเร็วนี่ <laughs> สายร้อนนะครับ เอา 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 เอางับเร็ว เอางับ เอางับเร็ว งับ งับเร็ว งับ <laughs> ไม่เอาแล้วรู้แล้ว <laughs> เอาพอ พอแล้ว ดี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  พอแล้วพอแล้ว เล่นกันอยู่นี่แหละ ไม่ร้อนแล้วนะ ไม่เล่นกันแล้วหยอกกันเหนื่อย นะ พอสักเดียวเดียวลุงเดียวไปตุลาในเมืองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็มาพอแล้วไปพอแล้วพอแล้ว ตัวเบลเลอร์เนี่ยก็โดดทีเดียวนะครับผมแต่ ดีๆบอกทุกครั้งแล้วไปไหนไม่รอด ปักเตียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ จังก็ ลงทำงานแล้วนะครับผมเนาะ ร้อนเกินครับผม ร้อนร้อนดูครับผม ก็เลยต้องมาฉีดน้ำให้เด็กๆเนาะ จังก็ขึ้นเชื่อมโครงเหล็กแล้วนะครับผมเนาะหลังจากปักเตียงนะครับผม โครงหลังคา ร้อนครับ นี่ นี่นะครับวิวชั้นสองนะครับของตัวบ้านนะครับผมเนาะถ้าเป็นช่องชั้นมันก็บังวิวนะครับแต่ถ้าเป็นชั้นเดียวนะครับโอเคครับผม ได้ตื่นเช้าๆได้เห็นวิวทิวทัศน์นะ ช่วยครับ ไม่บดบัง เอาครับอาจารย์ก็ตามานไปนะครับนี่อัปเดตครึ่งวันนะครับผมเนาะ ก็รื้อตัวเก่าออกแล้วก็ เล็กนะครับเรือเล็ก ตัวเก่าออกแล้วก็ตัวในใส่ไม่ใส่แบบในก็วัดตามระยะนะครับกล้อง แป้นเมทัลชีทนะครับผมก็วางโครงเหล็กนะครับเป็นมุงหลังคาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์ตะมานไปครับผมร้อนสู้ๆครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมนะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับกับทีมหลังบ้านนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ